สวัสดีครับนักเรียนครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะครับ สิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ ตัวชี้วัดมีอะไรบ้างไปเลยครับข้อที่หนึ่ง แสดงพฤติกรรมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่มีแต่สุขภาพนะครับ สอง แสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนะครับ มาดูเลยครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ พฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสมาชิกในบ้านนั้น เป็นยังไงนั้น เราไปดูความหมายกันเลยนะครับว่าการมี พฤติกรรมสุขภาพภายในบ้านที่ดีนั้น ต้องเป็นจุดที่เริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีนะครับของส่วนรวมนะครับลูก ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง ถ้าอยู่ในบ้านนะก็ถ้าเห็น เราก็ต้องกำจัดแมลงหรือสัตว์ที่เป็นพาหนะนำโรคนะครับเช่น หนูยุง แมลงสาบแมลงวันเป็นประจำนะครับ ที่บ้านนักเรียน มีไหมครับ สัตว์พวกนี้ถ้ามีนะครับนักเรียนต้องรีบกำจัดนะครับเพราะว่า มันเป็นพาหนะนำโรคนะครับ ต้องทำเป็นประจำครับลูกครับ โดยอะไรครับโดยใช้วิธีการทางธรรมชาติเช่น กับดักยุง หรือใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับ สอง ปลูกต้นไม้ในบ้านเพื่อให้บ้าน ร่มรื่นนะครับอากาศบริสุทธิ์อยู่เสมอนะครับ ดูแลต้นตัดกิ่งต้นไม้ในบ้านอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลง มีพิษนะครับ ก็ถ้ามีต้นไม้ ภายในบริเวณบ้านของเรานะครับก็ ให้กำจัดนะครับอย่าให้มันรกนะครับถ้ารกแล้วก็ งูอะไรสัตว์ต่างๆก็จะมา อยู่บริเวณนั้นฉะนั้นก็ให้นักเรียนนะครับ พยายามกำจัด สิ่ง ที่อยู่ข้างๆบ้านเรา นั้นให้เรียบร้อย เพื่อจะได้มีอากาศบริสุทธิ์หรือ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเราก็กำจัดได้เลยนะครับ สาม คัดแยกขยะและกำจัดขยะในบ้านอย่างถูกวิธีนะครับ ไม่ทิ้งขยะหรือปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลอง หรือเผาขยะในบริเวณบ้าน สังเกตในคลิปวิดีโอหรือต่างๆที่เราเห็นตาม ทีวีหรือ โลกโซเชียลต่างๆนะครับก็จะเห็นแม่น้ำลำคลองคนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนั่นนะ นักเรียนเคยเห็นไหมครับว่า บางคนเนี่ย มักง่ายครับ ไม่ไปทิ้งขยะ ทิ้งลงในแม่น้ำลำคลอง ซักผ้าหรือ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ดี ฉะนั้น ก็อยากให้นักเรียนนะครับ ช่วยกัน นะครับคัดแยกขยะหรือกำจัดขยะในบ้าน อย่างถูกวิธีนะครับ ขยะหรือปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองนะครับ หรือเผาขยะในบริเวณบ้านนะครับฉะนั้น ก็ช่วยกันครับ ขยะนะครับที่เราแยกอยู่นั่นนะ เป็นเงินเป็นทองนะครับลูกอย่างเช่นกระดาษนี้ก็สามารถขายได้ ขวดน้ำฝาขวดน้ำพวกนี้ เราก็แยกไว้นะครับถึงเวลานั้นเราก็สามารถเอาไป ขายได้มา เป็น เงินแล้วก็ไปซื้อ ของอะไรต่างๆในบ้านของเราก็ได้นะครับ สี่นะครับใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด เช่น ปิดก๊อกน้ำนะครับ ขณะล้างหน้า บางคนอาจจะ ขี้เกียจก็ เปิดน้ำไว้ อีกตัวเองก็แปรงฟันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สังเกตดูนะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ น้ำทีละหยดต่างๆก็ตามนะครับหยดไปหยดไปมัน ทำให้เราเนี่ยสูญเสียค่าใช้จ่ายหรือค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ฉะนั้นก็ช่วยกันประหยัด ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งานบางคนนี่อาจจะลืม บางคนอาจจะลืมนะครับอย่างเช่น เข้าห้องน้ำไปบางทีเราก็ลืมปิดอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่ทำได้อย่างนั้น เราต้องทำเป็นประจำครับเพื่อให้มันชิน เวลาเข้าห้องน้ำก็เปิดเปิดไฟ ออกจากห้องน้ำก็ปิดไฟให้เรียบร้อยหรือหลังจาก ที่เราออกจากห้องนอนนะครับเราก็ปิดไฟก็ได้อย่างนี้ช่วยให้เราประหยัดไฟฟ้า หรือ น้ำที่เราใช้อยู่ มันอาจจะ ช่วยเราได้เยอะนะครับนักเรียนก็ลองดูนะครับ ห้า ไม่ ไม่เปิดวิทยุหรือโทรทัศน์หรือเครื่องเสียงเสียงดังเกินไปรบกวนผู้อื่นนะครับ บางคนบ้านอื่นเนี่ย แหมซื้อเครื่องเสียงใหม่ๆอย่างเงี้ยก็อยากจะ ทดลองใช้ดูว่า เครื่องเสียงที่เราซื้อมานั้นมันเสียงดีขนาดไหน แหมใส่ซะเต็มที่อย่างเงี้ย บ้านเรา รอบๆบ้านเราอาจจะไม่ชอบเสียงดังเงี้ย ก็อาจจะเกิดปัญหาได้ตามมานะครับฉะนั้น เราก็ต้อง ดูก่อนว่ารอบๆข้างเรานั้น เวลาเปิดแล้วเนี่ย มีอะไรที่จะ ช่วยให้เราได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น เราต้อง ดูให้ดีนะครับเรื่องแบบนี้ ถ้าอยู่ชุมชนเดียวกัน หรือชุมชน ค่อนข้างมากอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลนะครับอย่าให้เกิด อะไรที่ไม่ดีต่อกัน เราอยู่ร่วม สังคมเดียวกันนะครับเราก็ สามารถที่จะปรับเข้าหากันให้ได้ ถ้าเราปรับเข้าหากันได้ โลกของเราก็ยังอยู่อย่างมีความสุขนะครับนักเรียนครับนั้นเราก็ต้องตั้งใจหน่อยนะครับ หกนะครับดูแลบ้านให้สะอาด จัดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนเก็บครั้งหนึ่ง หรือ อีกหลายคนไม่ยอมเก็บอย่างเงี้ยทิ้งไว้ ตื่นตื่นมาก็ไม่เก็บที่หรอกที่นอนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะให้ใครเก็บให้เราต้องฝึกตัวเองนะลูก ตื่นเช้ามา ก่อนจะออกจากห้องนอนเราก็ต้อง เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ ชินกับใน ตรงนั้นนะครับ เจ็ดใช้ถุงผ้าใส่สิ่งของหรือนำถุงพลาสติกที่มีหูหิ้ว กลับมาใช้ใหม่เพื่อช่วยลดปริมาณขยะได้เพราะว่าตอนนี้ก็มีการรณรงค์มาตั้งนานแล้วล่ะ ถ้าคนไหนทำได้ก็ยิ่งดีนะครับ ใช้ถุงผ้านะครับเวลาไปเข้า โลตัสเซเว่นอย่างเงี้ย เราก็สามารถ ใช้ถุงเดิมนั่นแหละ เอามาใส่ของ อที่เราเข้าซื้อใหม่อย่างนี้ก็ได้นะครับนักเรียนครับ